สวัสดีครับ สวัสดี เราก็มาอยู่กันในเกม American Truck Simulator นะครับผม คันนี้เป็น Kenworth เค ร้อย นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็ยังใช้จอย Xbox สามหกศูนย์ เล่นเหมือนเดิม แต่เป็นของ ที เอ็ม นะ ก็งามดีนะครับคันนี้ เสียงก็ได้อยู่เนาะ สวยดีนะ ถ้าถามผม ผมว่าสวยดี วันนี้ก็เดี๋ยวมีมอด เสียงนำทางภาษาไทย แปลกๆดีเนาะ ดูดิว่าจะเหมือนของจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราลงมอดก่อนนะครับ อันนี้นะ ก็กดเข้ามาที่มอดที่เรา นี่อันนี้เป็นโปรไฟล์ที่เราเล่นนะครับ กดไปที่มอด นี่นะครับ นี่เสียงนำทางภาษาไทย confirm นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ มัน มันก็ยังไม่ ไม่ดังนะ เราต้องไอ้นี่เข้ามาเซตค่าตรงนี้นะครับ นี่นะ เข้า Option เข้า Audio นะครับ น่าจะสะกดถูกเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ Truck Engine Volume เสียงเครื่อง เสียงท่อ เอาดังๆหน่อย เสียงท่อดังหน่อย เท่ๆ โอเค นี่ Voice Navigator ผมเอาสุดเลย เสร็จแล้วนี่นะครับ นี่นะ เราต้องมาติ๊กนี่นะ เนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย ติ๊กปุ๊บ แล้วเราก็ต้องเลือกนะ เราต้องเลือกก่อน เนี่ยครับ ทีแรกมันจะอยู่อันนี้ เราเลือกมาเลยนี่ เราหานะครับ ไทยนะครับ ไทยอะไร Google ที ที เอส นะ นี่ Speed เดี๋ยวดูนะครับ มันจะบอกให้เราเรื่องความเร็วนะ
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สาม
<laughs> ไง เท่ป่ะ เท่ป่ะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไปลองขับกัน ลองขับกันนะครับ ดูดิว่าจะเหมือนจะเหมือนจริงไหม
เริ่มต้นนำทาง
แหม เริ่มต้นนำทางครับผม ได้อยู่นะ นะ ส่วนเวิร์กช็อปก็เดี๋ยวผมไปอธิบายท้ายๆคลิปแล้วกัน เดี๋ยวผมตัดคลิปไปให้ท้ายคลิป ว่าเราเข้าเวิร์กช็อปยังไงนะครับ มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แรกๆผมก็ไม่รู้หรอก ดูไปเรื่อยๆ แกะเอา
เตรียมเลี้ยวซ้าย
เตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับ เขาบอกแล้วว่าให้เราเตรียมเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
<laughs> เฮ้ยใช้ได้นะ นะ เคลียร์ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วย อันนี้ผมก็หันมาเล่น สิบแปด เกียร์แล้วนะ มันไม่หนืดเท่า หก เกียร์ เวลาที่เราเจอของหนักมากๆเงี้ย มันไปไม่ไหว เดี๋ยวดูนะ ความเร็วเกินมันจะบอกไหม
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
เขาให้เราลดความเร็วนะครับ เราใช้ความเร็วเกินนะครับผม เออเว้ย เฮ้ยแต่ถ้าเป็น Google Map ที่เราดูในโทรศัพท์นี่มัน
คุณใช้ความเร็วเกิน
ความเร็วเกิน
กรุณาลดความเร็ว
เขาเตือนใหญ่แล้วครับ
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
เอ้ย เข้าท่าเว้ย นะ
ใช้ทางออกด้านขวา
ใช้ทางออกด้านขวานะครับ
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
ใจว่าเร็วเกินอีกแล้ว ผมขอขับเร็วไม่ได้ครับผมรีบ โอ้ย ขับรถเฮียๆแบบนี้
คุณใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
<laughs> อืด ส่วนถ้าเป็นมอดของรถก็มีเยอะนะครับ ในเวิร์กช็อปเราเข้าไปดูกันได้เลย เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ เอ้ย ไม่ใช่แปะ ผมจะตัดวิดีโอไว้ให้ดูนะครับ เพราะผมมาทำกลางคันไม่เป็นแหละ
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นวิธีการเข้าเวิร์กช็อป เข้าไปติดตั้ง mod แบบ auto ยังไงอะไรประมาณนี้ เราเลือกอันไหนก็ได้อันนั้นเลย ง่ายดี ไม่ต้องมานั่งโหลด
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
เอ้ยมันสั่งใหญ่แล้ววะ โอ้เหลือเจ็ดร้อยกิโล คงเล่นไม่จบหรอกครับผม
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
เขาสั่งใหญ่เลยนะครับ คือแบบน่าจะมีเสียงหวานๆหน่อยนะ คุณใช้ความเร็วเกิน แบบนี้นะ ให้เสียงแบบดุไปเหมือนพวกอาจารย์อะไรวะเนี่ยสมัยเรียน ผมรีบอ่ะ คุณต้องเข้าใจผมดิ ไหลครับ มาแล้ว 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 โห
ชิดซ้าย
เฮ้ย คอมแม่งจะเน่าอีกแล้ว โอ้โห ขึ้นร้อยแล้วครับ
ชิดซ้าย
เอ้ย โอ้ย เทรลเลอร์ตบครับผม มุด มุด เราสายมุดครับ ตบอีกแล้วครับ ข่าวเฮี้ยๆอย่างนี้ รับรองได้ ไม่เจริญหรอก
ชิดซ้าย
<laughs> ในเกมครับผม แต่ถ้าเป็นของจริงเราขับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยแม่งอันตรายโคตรๆ สร้างความเดือดร้อนชาวบ้านช่องเขาด้วย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ
คุณใช้ค้วามเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
ยมันเบรกอะไรกันวะ
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
รู้แล้วป้า
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
<laughs> ป้าสั่งใหญ่แล้วคุณใช้ความเร็วเกินนะครับผม เป็นของจริงนี่ไม่ได้นะ ในเกมก็หยวนหยวนไป นี่รถมันลอยแหกโค้งเหรอวะ
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
ยิงยาวครับยิงยาว รถมันกำลังไหลอ่ะโอ้ย แต่จริงๆนะในเวิร์กช็อปอ่ะคือ mod เครื่อง mod รถมีเยอะมากให้เราเลือกลงได้เลย ถ้าเกิดว่าลงแล้วเล่นไม่ได้เราก็ไปติ๊กออกนะครับ ก็คือติ๊กที่เดียวกับที่เราสมัครสมาชิกแล้วก็ติ๊กยกเลิกไป เขาก็เอา mod ออกไปในตัวแล้วก็ง่ายๆไม่ต้องเสี่ยงกับไวรัสในการโหลด คอมผมมันแฮงก์บ่อย ผมชอบโหลด จะหาที่จอดพักรถสักหน่อยเนี่ย อย่าลืมนะครับ Kenworth คันนี้ก็สวยดีนะ เห็นไหม ไซเรนนะไซเรนเฮ้ไง ไซเรนก็เอามาติดเหมือนกันนะ เป็น mod เหมือนกัน โค้งเหรอวะ ก็ถือว่าโอเคครับคันนี้ นี่นะครับ โอเค เป็นไงบ้างนะใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่ ก็ยังไงก็ พอเท่านี้ก่อนดีกว่าครับผม เอาแบบสั้นๆดีกว่า ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับวิธีการเข้า เวิร์กช็อป ก่อนอื่นเราต้องมีเกม American Truck Simulator ใน Steam ก่อนนะครับ เรากดมาที่คลังนะ แล้วก็กดมาที่ American Truck Simulator เลื่อนมาเลยครับ นี่ครับ เลื่อนตามเมาส์มาเลยนะ เราจะเห็น เวิร์กช็อป กดเข้าไป หน้าตาเป็นอย่างนี้นะตอนนี้ เวิร์กช็อป แล้วก็มาติ๊กที่นี่นะครับ เปิดหาตามแท็ก เลื่อนมาเลยนะครับ เราจะเจอคำว่า Voice Navigator เลื่อนมาเรื่อยๆ เสียงญี่ปุ่นก็มีนะครับ แต่คงไม่มีอีไตอีไตไม่น่าจะมีครับผม <laughs> มีคนเหล็กด้วยมั้งเนี่ย คนเหล็ก หน้าสองยังไม่มีนะครับ เลื่อนไปหน้าสาม เค เอฟ ซี นี่นะครับ จะเจอที่หน้าสาม แล้วกดเข้าไป แล้วเราก็กดสมัครสมาชิกไปเลย นี่นะครับ แล้วสมัครหรือจะยกเลิกก็อยู่ตรงนี้ครับ ถ้ายกเลิกก็คือถอนมอดออก ถ้าสมัครสมาชิกก็มอดก็จะดาวน์โหลดเข้าไปในเกมเรา แล้วเราก็ไปกดติดตั้งมอดในการเล่น ไปติ๊กมอดแค่นั้นเอง ง่ายมาก ง่ายจริงๆครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูมอดอื่นนะ เราคลิกนี่ก่อนนะครับ ไม่ระบุ หรือเราจะดู truck แล้วก็คลิกมาเป็น truck นะครับ นี่ครับก็จะมีรถเยอะมาก นี่ Kenworth เค ร้อย นะครับ ที่เราเล่นกันอยู่ มาร์ค ใช่ไหมอ่านว่า มาร์คไหม แล้วก็มีอะไรอ่ะ International เหรอ ใช่ป่ะ ผมอ่านถูกว่า Volvo ก็มี Freightliner ก็มีนะครับ นี่ Freightliner คันนี้ก็มีนะ คืออยากได้อะไรมันหาได้ง่ายๆเลย เราก็ติ๊กไม่ระบุ ถ้าจะดูเครื่อง แล้วเราก็มาติ๊กที่ Engine นะครับ นี่นะ เครื่องยนต์โคตรละเยอะ เอาตรงๆ นี่เยอะมาก รู้สึกผมใช้เครื่องยนต์ตัว น่าจะเป็น Cat นี่ครับ ตัวนี้ก็ดี Detroit Diesel วี เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนี่ย คือแบบเสียงเสียงเครื่องอะเสียงเครื่องโหด โหดมาก เสียงมันแซดอะยังรถแข่งครับผม เนี่ยเห็นไหมเครื่องเยอะ เราจะดูอะไรมันเยอะมากครับผม ล้อ ล้อก็มี นี่นะครับ ล้อ ล้อเราก็ติ๊กไปที่ริม นี่นะก็จะมีล้อ ก็คือเราลงหมดอย่างนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ต้องไปเสี่ยงกับไวรัสนะครับ เพราะเขาคงไม่ปล่อยไวรัสมาให้เราหรอกเนาะ โอเคครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ครับ การเข้าเวิร์กช็อปและการดาวน์โหลด mod ในเวิร์กช็อปไปเล่นกันง่ายๆ ก็คลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ